สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการปูตัวหนอนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเคยเห็นทั่วๆไป ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง เรื่องของการต้องตัดตัวหนอน ในส่วนของบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวหนอนที่ผมจะใช้วันนี้จะเป็นสีธรรมดา เป็นสีปูนทั่วๆไปนะครับ ก็ตัวนี้จะตกตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งตารางเมตรก็ประมาณสี่สิบก้อน ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสักห้าร้อยก้อนได้นะครับ พื้นที่ที่ผมจะทำก็ตกอยู่ประมาณสักสิบสองตารางเมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องนะครับปรับระดับตัว ตำแหน่งที่เราจะทำการ ปูตัวหนอนก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ทรายหรือว่า ปรับหน้าดินอะไรต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เกลี่ยหน้าดินนะครับ ให้ได้ระดับตามที่เราต้องการ ต่อมานะครับบริเวณด้านข้างต่างๆเนี่ยที่เป็นบริเวณขอบต่างๆเนี่ยเราควรที่จะเทคานหรือหาวัสดุอะไรนะครับ มาปิดบริเวณด้านข้าง อย่างผมก็จะใช้เป็นหินนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการวางตัวหนอนนะครับ ซึ่งการวางตัวหนอนเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบนี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ถ้าเราปรับระดับมาดีแล้ว วิธีการก็คือเราก็เรียงตัวหนอนไปเลยครับ เป็นแนวเดียวกันแล้วก็ให้วางครึ่งก้อนสลับกันไปนะครับ แบบในวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งวิธีการวางแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าง่ายนะครับ ง่ายมากๆ แล้วก็จะเห็นว่า ลายลักษณะของเขาเนี่ยก็จะออกมาผมว่าดูดีเลยนะครับ ดูสวยเลย เป็นรูปแบบที่เราจะเคยเห็นทั่วๆไปที่เขาปูกันตามพื้นถนนหรือว่า อะไรต่างๆที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะครับ ก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านข้างเนี่ยมันจะเหลือเป็นช่องว่างอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องเพิ่มขั้นตอนมาคือการต้องมีอุปกรณ์ก็คือลูกหมูนะครับ ลูกหมูกับตัวใบตัดปูน ใบตัดคอนกรีตนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ใบตัดคอนกรีต นะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ตัดคอนกรีต จากนั้นเราก็ต้องทำการไล่ตัดครับ ซึ่งในการตัดเนี่ยมันก็ต้องตัดทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะตัดฝั่งเดียวเนี่ยมันไม่ขาดนะครับ ดังนั้นเวลาตัดเราก็ต้องมีการสลับฝั่ง ขึ้นมาตัดด้วย แล้วก็ใช้ค้อนยางตีนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในช่องว่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นขั้นตอนที่จะเพิ่มขึ้นมา หลังจากที่เราใส่ หรือว่าวางตัวอิฐ ตัวหนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราต้องใช้ทรายละเอียดนะครับ ในการที่ จะนะครับใส่มาบริเวณที่ตัวพื้นที่เราทำไว้ เพื่อที่จะให้ทรายละเอียดเนี่ยเข้าไปบริเวณร่องต่างๆนะครับ ของตัวพื้นของเรานะครับ พื้นตัวหนอนของเรา แล้วก็มันจะทำให้พื้นของเราเนี่ยแน่นยิ่งขึ้นครับ มันจะไม่ขยับตัวเลยนะครับ ก็ทรายละเอียดก็มีขายนะครับ สามารถที่จะซื้อได้ เนี่ยครับหลังจากทำออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับลายของตัว พื้นตัวหนอนของเราก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้เลยนะก็สวยดีเลยนะครับ ก็ในตอนนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็น คลิปที่มาเสนอเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียนะครับขั้นตอนในการทำนะครับส่วนค่าใช้จ่ายนะก็ตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับลองเอาไปคูณดูว่าพื้นที่เรากี่ตารางเมตรนะครับผมก็ลองหาซื้อตามร้านวัสดุได้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ